ได้ปะ
กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายทั้งช่องปู่นาค มหาลาภ ขณะนี้ปู่นาคอยู่ที่อุทยานลีลิศพะลอเด้อพี่น้องเลยจังหวัดแพร่พี่น้อง พร้อมด้วยทีมงานมาเรนำทีมงานโดยอาจารย์อ้อยพี่น้อง
งานมืองานอย่างนะ
อาจารย์อ้อยพามา
เขาจะได้มาละ
เออ อาขึ้นไปได้พี่น้องนะเอาไปตอนนี้ที่มั่งกันละจะขึ้นไปกราบสักการะพระลอพี่น้องเอาพบพ่อกันไหม ท้ายคลิปไปเรื่อยพี่น้องคลิปเยอะวันนี้พี่น้องสองงานสามงาน
พอดีเข้าไปปุ๊บ
กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายตอนนี้ปู่อยู่ที่ถ้ำปู่เจ้าสมิงพราย นะครับข้างๆกับลีลิศพะลอ อ่าพาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องของช่องปู่นาค มหาลาภ เข้าไปทางในได้พี่น้องนะ
เย็นละ
ตอนนี้ก็สิมี พี่น้องปองปาย หลายผู้หลายคนพี่น้องเข้ามา กราบสักการะนะพี่น้อง
ดอกมีดอกมีหมากมีคำ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาคสิพาไปทางในได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวปู่นาคสิหาโชคหาลาภไปฝากพี่น้องเดี๋ยวก็ว่ากันเบาแห้งบ่ได้พี่น้อง สวัสดีพี่น้องพี่น้องเคยเห็นต้นอันนี้บ่เขาเรียกต้นอะไรนะจ๊ะด้วย
ต้นไก่ฟ้าพญาลอครับ
ไก่ฟ้าพญาลอเด้อพี่น้องเด้อ
พอแก่ออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นกระเช้าสีดา
เห็นไหม
ใช่ถ้าตอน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 มันยังอ่อนๆอยู่ปุ๊บเป็นรูปไก่
เป็นรูปไก่
ครับเป็นรูปไก่
อ๋อนี่มาตอนเห็นตอนแก่แล้วพี่น้องยังไม่เห็นเป็นรูปไก่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวอาจ
เออมีโอกาสทางได้เห็นนะพี่น้องเนาะอ่ะเราจะไปที่ใดต่ออาจารย์
นี่ครับ
ปู่เจ้าสมิงพรายเนาะ
ใช่ครับท่านจำลอง
โอ้อ่ามามาพี่น้องมาป่าป่าป่า
สีฮอดเด็กอยู่ลูก ตอนนี้พ่อแว่ไหวพระอยู่ขอโชคขอลาภจากปู่อยู่ให้ปู่เมตตาสงสารเฮาอยู่เอาคนทุกคนยากที่ละขอพรจากพ่อปู่นี่เห็นไหมพ่ออยู่ในถ้ำนี่มึงพ่อ มึงพ่อครับ ครับเห็นบ่เวลาเห็นบ่ครับ พ่ออยู่ในถ้ำนี่
พี่น้องเอฟ
เห็นบ่ลูก
ซีเบิ่งไปน้ำกันเด้อ ปู่นาคได้ตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับสาธุปู่มาดูผู้มีเชิงปู่
อ่า ตัวแรกได้เลขสามเลยพี่น้องเด้อ
ครับทางนี้ได้ลูกเด้อ
อ่าตัวแรกได้เลขสามเออไม่เป็นไรลูกเห็นแล้วเลขสาม อ่าตัวที่สอง
ลูกลูก
ผมใช้มืออะไรพ่อ ตัวที่สองก็ได้เลขสามอีกพี่น้อง
สองสามสองสามนั่นเลย
เอาตัวสุดท้าย ก็ได้เลขสามอีกมึงเนี่ยเอา
ใช่ไงจะเลขสามครับ
จับทั้งสามครั้งได้เลขสามทั้งสามครั้งพี่น้อง
เอาปูปูปูลอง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 อีกไอ้ลูกอ่ะมันมีทั้งหมดเป็นสามลูกแล้ว
โอ้ เอาพอเลย
ขอตรงนี้
โอ้
ไม่ว่าข้างไหนมีแต่เลขสามหรือเปล่า ต้องให้ให้จะได้รู้
อ่าเป็นเลขเจ็ดพี่น้อง
สามเจ็ด
เออเอาสามเจ็ด
อีกเทื่อนึง
สามสามเจ็ด
สามสามสามเจ็ด
เอาอีกเทื่อนึงอีกแล้ว
ว่ายนำเลขเล่าโลด <laughs> อ่ะพี่น้องเห็นแล้วเนาะอ๋อขอบคุณหลายๆครับ สามเจ็ดอ่ะ